แสงแดดยามเช้า สาดส่องผ่านหมอกหนาที่ยังปกคลุมหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ติดกับป่าหลอนเงา ป่าดงดิบที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา เต็มไปด้วยความลึกลับและตำนานนับร้อยปี ไทยนายพรานมุ่มวัย ยี่สิบห้า ปี นั่งอยู่บนระเบียงบ้านไม้เก่าของเขา มือหนึ่งถือมีดสั้นที่เขากำลังลับคมอย่างชำนาญ สายตาจับจ้องไปยังเงามืดของป่า ที่เขาเติบโตมาเคียงข้าง สำหรับชาวบ้าน ป่าหลอนเงาคือสถานที่ต้องห้าม แต่สำหรับไทย มันคือสนามเด็กเล่น ที่เขาเคยวิ่งสำรวจตั้งแต่เด็ก ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าดังขึ้น เด็กหนุ่มจากหมู่บ้าน วิ่งมาหาเขาด้วยท่าทางตื่นตระหนก พี่ไทย มีจดหมายถึงพี่จากเมืองครับ เขายื่นซองจดหมายยับยู่ยี่ที่เปื้อนคราบดินแดงให้ ไทยขมวดคิ้วด้วยความสงสัย เขาไม่เคยได้รับจดหมายจากใคร โดยเฉพาะจากเมืองที่ห่างไกล เขารับซองมาด้วยความระวัง ฉีกมันออกช้าๆ ภายในมีกระดาษเก่าคร่ำคราที่เขียนด้วยลายมือสั่นเทา ค้นหาหัวใจแห่งป่า ก่อนที่เงาจะกลืนทุกสิ่ง ไทยยกคิ้วด้วยความสงสัย จดหมายเหมือนของฉันเลย คุณคือนักพฤกษศาสตร์ที่มันพูดถึงสินะ ลินยื่นจดหมายของเธอให้ไทยดู ในจดหมายบอกว่า ถ้าฉันไม่ไปตามหาหัวใจแห่งป่ากับคุณ อาจารย์ชัยจะต้องตาย และป่าหลอนเงาจะถูกทำลาย เธอหยุดชั่วครู่แล้วพูดต่อ แต่ของฉันมีเพิ่มมาว่า เงาจะกลืนหมู่บ้านของเจ้า ถ้าเจ้าไม่ร่วมมือกัน ไทยรู้สึกหนาวสั่นหลังวาบ นี่ไม่ใช่แค่คำขอ มันคือคำข่มขู่ เขามองลิน คุณเชื่อจดหมายนี้จริงๆเหรอ ลินตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น อาจารย์ชัยเป็นอาจารย์ของฉันที่มหาวิทยาลัย เขาสอนฉันเกี่ยวกับพืชป่าและตำนานของที่นี่ ถ้ามีโอกาสที่เขาจะยังมีชีวิตอยู่ ฉันต้องไปช่วยเขา ไทยหัวเราะเยาะ นักวิชาการอย่างคุณจะไปรอดในป่าหลอนเงาได้ยังไง ป่านั่นไม่ใช่ห้องทดลองของคุณนะ ลินหน้าแดงด้วยความโมโห คุณอาจจะเป็นนายพราน แต่ถ้าไม่มีฉัน คุณจะถอดรหัสจารึกหรือพืชในป่าได้หรอ คุณรู้ไหมว่าพืชบางชนิดอาจเป็นกุญแจของปริศนานี้ ไทยยิ้มมุมปาก ผมรู้จักป่าดีกว่าคุณ ผมไม่ต้องการนักวิชาการที่ทำได้แค่อ่านหนังสือ ลินก้าวเข้าใกล้ มองตาไทยอย่างไม่ยอมแพ้ ถ้าคุณคิดว่าฉันเป็นแค่ภาระ คุณจะเสียใจที่ดูถูกฉัน ทันใดนั้น เสียงหัวเราะดังลั่นของบุญ เพื่อนสนิทของไทยดังขึ้น โห ไทย ทำไมทะเลาะกับสาวสวยตั้งแต่เช้าเลยล่ะ บุญเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มกว้าง สวัสดีครับ คุณต้องเป็นลิน นักพฤกษศาสตร์ที่ไทยแอบพูดถึงบ่อยๆ ไทยเรียบตัดบท บุญ พูดอะไรของแก ลินยกคิ้ว พูดถึงฉัน เขาพูดอะไรเกี่ยวกับฉัน บุญหัวเราะ อ๋อ แค่บอกว่าคุณฉลาด แต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่ ลินยิ้มเยาะ เขาก็ดูไม่ชอบฉันเหมือนกัน ขณะนั้น แก้วเพื่อนสนิทของลิน เดินเข้ามาพร้อมกระเป๋าเป้ใบใหญ่ ลิน ฉันได้ยินเรื่องจดหมายแล้ว ฉันไปด้วยนะ เธอมองไทยและบุญด้วยรอยยิ้มสดใส สวัสดีค่ะ ฉันแก้ว เพื่อนของลิน บุญยิ้มตอบ ยินดีครับ สาวสวย ผมบุญ เพื่อนของไทย ทั้งสี่นั่งลงที่โต๊ะไม้เก่าในบ้านของไทย ไทยชี้ไปที่รอยประทับตราบนจดหมาย ผมเคยเห็นสัญลักษณ์นี้ในตำนานของหมู่บ้าน มันเกี่ยวกับวิญญาณป่าที่ปกป้องหัวใจแห่งป่า ผู้เฒ่าโบราณในหมู่บ้านเคยเล่าว่า นานมาแล้วมีคนพยายามขโมยหัวใจแห่งป่าไป วิญญาณป่าโกรธแค้น และสาปให้ป่ากลายเป็นเขตต้องห้าม ลินพยักหน้า ในบันทึกของอาจารย์ชัย เขาเขียนว่าหัวใจแห่งป่าอาจเป็นพืชหรืออัญมณีที่มีพลังพิเศษ แต่เขาหายตัวไปก่อนจะพิสูจน์ได้ ไทยตัดสินใจ ผมจะไปหาผู้เฒ่าถามเรื่องนี้เพิ่ม เขาลุกขึ้น เดินไปที่กระท่อมของผู้เฒ่าประจำหมู่บ้าน ผู้เฒ่ามองจดหมายแล้วเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเทา วิญญาณป่าเคยปกป้องหมู่บ้านเรา แต่เมื่อหัวใจแห่งป่าถูกขโมยไป มันโกรธแค้นและเริ่มทำร้ายผู้คน บางคนบอกว่ามีคนในหมู่บ้านทรยศทำงานให้กับคนนอกที่อยากได้พลังของป่า ไทยกลับมาบอกลินและเพื่อนๆว่า ผู้เฒ่าบอกว่าเราอาจมีคนทรยศในหมู่บ้าน ลินขมวดคิ้ว งั้นคำเตือนในจดหมายที่บอกว่า อย่าเชื่อใจใคร อาจจะเป็นเรื่องจริง บุญแซว โห ไทย แกต้องระวังตัวแล้วนะ เดี๋ยวลินจะเป็นสายลับซะเอง ไทยมองบุญเขม็น เงียบไปเลยบุญ ลินเปิดกระเป๋าของเธอ หยิบบันทึกเก่าของอาจารย์ชัยออกมา ฉันเจอนี่ในของที่อาจารย์ทิ้งไว้ มันพูดถึงพืชชนิดหนึ่งในป่าที่เรืองแสงได้ และอาจเป็นส่วนหนึ่งของหัวใจแห่งป่า แก้วตื่นเต้น เหมือนในนิยายเลย เราจะเป็นนักผจญภัยที่ช่วยหมู่บ้าน ทั้งสี่ตกลงจะออกเดินทางเข้าป่าในเช้าวันรุ่งขึ้น แต่ก่อนแยกย้าย ค่ำคืนนั้นเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ชาวบ้านคนหนึ่งหายตัวไปจากบ้านอย่างลึกลับ ชาวบ้านพบรอยเท้าขนาดใหญ่ที่ไม่เหมือนมนุษย์ที่ขอบป่า พร้อมเสียงคำรามต่ำๆดังก้องจากสวนลึกของป่าหลอนเงา ไทยและลินมองหน้ากันด้วยความตื่นตระหนก นี่อาจเป็นสัญญาณของวิญญาณป่าหรือสิ่งที่ร้ายกว่านั้น แสงแดดอ่อนๆ เริ่มสาดส่องผ่านยอดไม้สูงในป่าหลอนเงา แต่หมอกหนาที่ยังปกคลุมพื้นดินทำให้ทุกอย่างดูมืดมิด ราวกับย่ำค่ำไทยนำหน้าทีมเดินนำทางไปตามเส้นทางที่เขาเลือกจากแผนที่ครึ่งหนึ่งในจดหมาย เขาถือมีดสั้นในมือขวา และใช้สายตาสังเกตรอยเท้าสัตว์ และรอยแตกของกิ่งไม้ที่บ่งบอกถึงการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิต ลินเดินตามหลังเขาถือสมุดบันทึกของอาจารย์ชัย และกระเป๋าเป้ที่บรรจุสมุนไพรและอุปกรณ์วิเคราะห์ บุญแบกกระเป๋าใหญ่เต็มไปด้วยอาหารและเครื่องมือ แต่ดูเหมือนเขาจะเดินช้าลงทุกที ส่วนแก้วเดินไปด้วยรอยยิ้ม ร้องเพลงเบาๆ เพื่อคลายความตึงเครียด ไทย ทำไมป่าตรงนี้เงียบจังเลยแก้ว ถามขณะมองไปรอบๆด้วยความสงสัย ไทยหยุดชั่วครู่ หันมามอง ป่าหลอนเงาไม่เหมือนป่าธรรมดา มันมีบางอย่างที่ทำให้สัตว์ป่าหลบซ่อนตัว ลินขมวดคิ้ว อาจเป็นเพราะความสมดุลของระบบนิเวศ ถูกกระทบจากมนุษย์ที่พยายามบุกรุกป่า หรืออาจเกี่ยวข้องกับตำนานที่ผู้เฒ่าพูดถึง บนหัวเราะ <laughs> หรือว่าอาจมีผีจริง ๆ อย่างที่เล่ากันน่ะ ไทยระวังหน่อยนะ เดี๋ยววิญญาณมาจับแกไป ไทยมองบุญเขม็ง แต่เงียบๆหน่อยได้ไหมบุญ ผมกำลังฟังเสียงป่า ทันใดนั้นเสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นจากทิศใต้ ราวกับลมพัดผ่านใบไม้ แต่ไม่มีลมพัดเลย ไทยเงยหน้าขึ้น สายตาจับจ้องไปยังพุ่มไม้หนาทางด้านซ้าย ได้ยินไหม ลินพยักหน้า เหมือนมีคนพูดอะไรสักอย่าง แต่ฉันไม่ชัดเจน แก้วจับแขนลินนั่น น่ากลัวจังลิน เราเลิกไปต่อดีไหม ไม่ ลินตอบทันที เราต้องช่วยอาจารย์ชัยและพิสูจน์ว่าป่าหลอนเงามีอะไรซ่อนอยู่ ไทยตัดสินใจเดินไปสำรวจพุ่มไม้ที่ได้ยินเสียง เขาค่อยๆ แยกใบไม้ออก และพบรอยเท้าขนาดใหญ่ที่ฝังลึกในดินเปียก รอยเท้าที่ไม่เหมือนมนุษย์หรือสัตว์ป่าที่เขารู้จัก นี่มันอะไรกันเนี่ย เขาพูดกับตัวเอง ลินเข้ามาดูใกล้ๆ ดูจากลักษณะรอยนี้อาจเป็นของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่เดินสองขา แต่ไม่มีเล็บหรือกีบ ฉันไม่เคยเห็นในตำรา บุญมองรอยเท้าแล้วทำแน่กลัว ผีป่าชัดๆไทย เราเลิกดีกว่า ไทยตบไหล่บุญ อย่าพูดโง่ๆ เราเดินต่อไปแต่ระวังให้มากขึ้น ทั้งสี่เดินต่อไปตามทางที่ไทยนำ โดยมีลินช่วยระบุพืชที่อาจเป็นประโยชน์ เช่น ต้นไม้ที่มีใบเรืองแสงอ่อนๆ ซึ่งเธอจดบันทึกว่าอาจเกี่ยวข้องกับพืชที่อาจารย์ชัยพูดถึง แต่ยิ่งลึกเข้าไปในป่า เสียงกระซิบก็ดังขึ้นบ่อยครั้ง บางครั้งเหมือนมีคนเรียกชื่อไทยหรือลินอย่างช้าๆ นี่มันหลอนเกินไปแล้วบุญ บุญบ่นขณะสะดุดล้มเพราะกิ่งไม้ ไทย ฉันขอพักหน่อยได้ไหม ไทยพยักหน้า ได้ แต่รีบๆหน่อย ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรตามเรามา ขณะที่ทั้งสี่นั่งพัก ลินหยิบสมุดของอาจารย์ชัยออกมาดู เขาพบข้อความที่เขียนด้วยมือสั่นๆว่า ถ้าพบรอยเท้าประหลาด อย่าเดินตามมัน มันนำไปสู่เงามืด เธอหันไปบอกไทย เราอาจกำลังเดินผิดทาง ไทยมองรอบตัว งั้นเราต้องหาทางใหม่ แต่ตอนนี้เราต้องตั้งแคมป์ก่อน ฝนกำลังจะตก ทั้งสี่เริ่มตั้งแคมป์โดยไทยใช้ทักษะนายพรานสร้างที่พักจากใบไม้และกิ่งไม้ ส่วนลินช่วยหาสมุนไพรไล่แมลง บุญพยายามช่วย แต่ทำกิ่งไม้หักจนล้มลงไปนอนกลิ้ง แก้วหัวเราะจนท้องแข็ง บุญนายตลกจริงๆ ในคืนนั้นขณะที่ทุกคนนั่งรอบกองไฟ เสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นจากระยะไกล ไทยลุกขึ้นถือธนูเตรียมพร้อม ทุกคนอยากขยับพูดด้วยน้ำเสียงตึงเครียด ลินมองไปที่เงามืดระหว่างต้นไม้ ไทยดูนั่นสิลิน เธอชี้ไปที่เงาสีดำขนาดใหญ่ที่เคลื่อนไหวช้าๆ ราวกับว่ากำลังสังเกตพวกเขา เงานั้นมีลักษณะคล้ายมนุษย์แต่สูงกว่าปกติ และมีแสงสีเขียวอ่อนๆลอยอยู่ที่ตำแหน่งดวงตา มันคืออะไรแก้วร้องด้วยความตกใจ บุญกอดตัวเอง ฉันบอกแล้วไงว่ามีผี ไทยยกธนูขึ้นเล็ง แต่ลินคว้ามือเขาไว้ อย่ายิง อาจเป็นวิญญาณป่าที่ผู้เฒ่าพูดถึง ถ้าเราทำร้ายมัน อาจทำให้สถานการณ์แย่ลง เงาดำหยุดนิ่ง ทันใดนั้นเสียงกระซิบดังขึ้นชัดกว่าเดิม ออกไป หรือ ตาย ก่อนที่เงาจะหายไปในความมืดอย่างรวดเร็ว ทั้งสี่มองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว ไทยวางธนูลง เราต้องระวังมากขึ้น ดูเหมือนป่าต้องการทดสอบเรา ลินจดบันทึกอย่างรีบร้อน นี่อาจเป็นคำเตือนจากวิญญาณป่า เราต้องหาทางสื่อสารกับมัน บุญถอนหายใจ สื่อสาร ฉันขอออกจากป่านี้ดีกว่า แก้วหัวเราะเบา <laughs> บุญนายกลัวเก่งจัง แต่ฉันเริ่มสนุกแล้วล่ะ คืนนั้นผ่านไปด้วยความเงียบที่ตึงเครียด ทุกคนพยายามนอน แต่สายตาของไทยยังจับจ้องไปที่ความมืดระหว่างต้นไม้ เขารู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังเฝ้ามองพวกเขา และนั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของภัยอันตรายที่แท้จริง